ชาวลัคนาราศีธนูประจำปี 2568 ค่ะ เป็นปีแห่งการหมดทุกข์หมดโศก หมดเพศ หมดภัย และจะมีความโชคดีในความรัก จะได้เจอคู่อุปถัมภ์เกื้อหนุนหนุนนำทำให้ชีวิตมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีธนูในปี 2567 นะคะ เป็นปีแห่งการเจอทุกข์ยากลำบากกายลำบากใจนะคะ มีเพศมีภัยมีวิบากกรรมในชีวิตหลายด้านนะคะ แต่ในปี 2568 นะคะ จะเป็นปีที่พลิกชีวิตค่ะ จากหน้ามือเป็นหลังมือค่ะ เพราะเนื่องจากว่าในปี 2567 นะคะ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูนั่นก็คือดาวพฤหัสบดีนะคะ และก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ ซึ่งแปลว่าครอบครัวคุณแม่นะคะ ญาติพี่น้องนั่นเอง เข้าไปโคจรอยู่ในเรือนอลินะคะ ในราศีพฤษภนะคะ ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคมปี 2567 แล้วและยิงยาวตรงมาเลยนะคะ ไปจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคมปี 2568 ค่ะ หมายความว่าอีกครึ่งปีทีเดียวนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะต้องอยู่ในจุดที่จะต้องทนไปก่อนนะคะ จะต้องอึดอัดนะคะ เพราะว่ามีดาวตนเองนะคะ ที่ไปโคจรอยู่ในเรือนอลินะคะ และยังจะไปเจอกับดาวบาปประเคราะห์อีกดวงหนึ่งนั่นก็คือดาวมฤตยูนั่นเองนะคะ ความหมายของอรินะคะทำให้เกิดอุปสรรค มีเรื่องทุกข์ร้อนลำบากกายลำบากใจนะคะลำบากไปถึงในเรื่องของครอบครัว เครือญาติพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่เข้ามาเบียดเบียนทำให้ทุกข์ร้อนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแม่ป่วย ญาติพี่น้องมาพึ่งพิงนะคะ มาทำให้เกิดเรื่องเกิดราวนะคะทำให้คุณเกิดความทุกข์เนื้อร้อนใจนะคะ หรือรวมไปถึงในเรื่องบ้านความเป็นอยู่ได้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านพังรถเสียนะคะ ต้องมีการซ่อมบ้านซ่อมรถ ซ่อมร่างตนเองไปด้วยนะคะ เพราะว่าดาวประจำตัวของคุณเนี่ยก็คือดาวพฤหัสนะคะไปโคจรอยู่ในเรือนอลิที่สามารถแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วยนะคะทำให้บางคนนะคะ เจอโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ บางคนเนี่ยถึงกับซูบผอมลงไปน้ำหนักลดลงไปเยอะเลยก็มีค่ะ หรือบางคนนะคะไม่ได้เจอในเรื่องของครอบครัว ไม่ได้มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียน แต่เป็นในเรื่องของที่ทำงานก็ได้นะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับผู้ใหญ่นะคะ พอดาวผู้ใหญ่ไปอยู่ในเรือนอลิเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณมีปัญหานะคะ ในที่ทำงานนะคะ ผู้ใหญ่เจ้านายหัวหน้างาน ไม่รักใคร่คุณเหมือนเดิมนะคะ มีเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดการเข้าใจผิดทำอะไรผิดพลาดแล้วเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานเขาไม่รักใคร่คุณไม่เอ็นดูคุณเหมือนเดิมค่ะหรือมันมีเหตุการณ์นะคะที่ทำให้คุณนะคะ ต้องไปขวางทางของเจ้านายผู้ใหญ่หรือไปล้ำเส้นล้ำหน้าเจ้านายผู้ใหญ่นะคะทำให้เจ้านายผู้ใหญ่เนี่ยเขาอาจจะไม่อยาก ที่จะช่วยเหลือผลักดันคุณได้เช่นเดิมค่ะหรือบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของเจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานก็ได้นะคะแต่เป็นไปในกรณีที่เพื่อนร่วมงานนะคะไม่ได้อยู่ในจุดที่สนับสนุนนะคะขัดแข้งขัดขานะคะหรือคุณเจอเหตุการณ์ที่คุณทำงานเหนื่อยแสนสาหัสนะคะแต่ว่าเพื่อนร่วมงานเนี่ยดันเอาหน้าแทนนะคะทำให้คุณเนี่ยไม่ได้มีผลงานดีๆผลงานโดดเด่นในบริษัทค่ะเรียกได้ว่าชาวลัคนาราศีธนูนะคะอยู่ในจุดที่ลำบากนะคะอยู่ในจุดที่ไม่มีแสงสว่างไม่มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตสักเท่าไหร่เลยนะคะแล้วก็มีแต่เพศภัยมีแต่ความทุกข์ร้อนใจเข้ามานะคะแต่ในปี 2568 นะคะจะเป็นปีที่คุณกลับมามีความโชคดีอีกครั้งมีโอกาสดีๆอีกครั้งนะคะเหมือนมีเทวดาปรูพรมให้คุณเดินค่ะคุณจะได้กลับมามีชีวิตที่ดีมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตโชคดีมีชัยไร้อุปสรรคค่ะในเรื่องการงานนะคะหากคุณทำงานประจำทำงานออฟฟิศนะคะเจ้านายผู้ใหญ่จะกลับมาเห็นคุณค่าเห็นผลงานของคุณนะคะคุณจะมีโอกาสดีๆนะคะที่จะได้รับผิดชอบงานโปรเจกต์ดีๆผู้ใหญ่จะกลับมาช่วยเหลือผลักดันคุณนะคะให้คุณสามารถมีชีวิตการทำงานที่ไปในทิศทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่นะคะในเรื่องของเพื่อนร่วมงานนะคะคุณก็จะต้องกลับมาระมัดระวังเหมือนเดิมนะคะระวังการมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะในที่ทำงานเพื่อนร่วมงานนะคะไม่ได้ถูกอกถูกใจหรือจริงใจกับคุณมากนักนะคะเพราะว่าเนื่องจากว่าดาวเสาร์นะคะจะโคจรย้ายออกจากเรือนสหัชชะที่แปลว่าเพื่อนฝูงสังคมนะคะเข้าไปสู่ในเรือนราศีมีนนะคะวันที่ 29 มีนาคมปี 2568 ค่ะแต่เนื่องจากว่าจะมีราหูนะคะโคจรเข้ามาสู่ในเรือนสหัชชะแทนแม้ว่าจะได้ตำแหน่งที่ดีนั่นก็คือตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะแต่ราหูเนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์ตัวหนึ่งนะคะก็จะให้ความหมายถึงในการมีเล่ห์เหลี่ยมนะคะมีเล่ห์ในมีลับลมคมในที่คุณไม่สามารถที่จะไว้วางใจได้ค่ะดังนั้นนะคะชาวลัคนาราศีธนูนะคะจะต้องระมัดระวังตัวนะคะมีความรอบคอบในการทำงานนะคะห้ามทำอะไรที่มีช่องว่างนะคะหรือทำอะไรที่ไม่ระมัดระวังสามารถทำให้เพื่อนร่วมงานของคุณนะคะจะได้ไม่มีโอกาสที่จะมาชี้จุดขยายจุดความผิดพลาดของคุณให้แก่เจ้านายผู้ใหญ่หัวหน้างานของคุณได้เห็นได้ค่ะส่วนคนที่ทำข้าราชการนะคะมีโอกาสที่ดีมากๆเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนะคะจะย้ายโคจรเข้ามาวันที่ 14 พฤษภาคมนะคะอยู่ในเรือนปัตตนินะคะและเล็งเข้ามาที่ตัวคุณนะคะคุณจะมีบทบาทสำคัญมากขึ้นนะคะมีคุณค่า มีโอกาสนะคะ เจ้านายผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าผู้บังคับบัญชาของคุณนะคะ จะเห็นผลงานของคุณนะคะ แล้วก็เห็นความสามารถของคุณ เขาก็จะเข้ามาช่วยเหลือผลักดันคุณ ให้แสงแก่คุณให้โอกาสดีๆ แก่คุณมากขึ้นค่ะสำหรับคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นผู้ประกอบการนะคะ คุณมีโอกาสที่จะได้ย้ายบริษัทนะคะ ได้ย้ายสถานที่ทำงานย้ายโกดังนะคะ หรือมีการลงทุนพื้นที่หน้าร้านเช่าหน้าร้านนะคะ หรือหากคุณทำธุรกิจที่ไม่ต้องมีหน้าร้านแล้วนะคะทำบนโซเชียลมีเดียนะคะทำบนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะ ก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณมีการลงทุนในการทำคลิปมากขึ้นนะคะ ลงทุนเกี่ยวกับการทำโฆษณามากขึ้นนะคะ มีการที่จ้างลูกน้องพนักงานนะคะ ที่จะทำคลิปนะคะ ในการโฆษณาเกี่ยวกับธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าของคุณมากขึ้นค่ะ แต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ชาวลัคนาราศีธนูต้องระมัดระวังเลยนะคะ ในการที่หากคุณมีธุรกิจเป็นของตนเองแล้วมีเพื่อนฝูงสังคมนะคะหรือคนรู้จักเนี่ยเขามาติดต่อคุณนะคะ ว่าแบบเขารู้จักนายหน้าจุดนู้นเขารู้จักบริษัทจุดนี้อยากให้คุณไปร่วมทำธุรกิจกับเพื่อนของเขาอีกทีนึงนะคะ หรือหากคุณมองหาที่อยากจะลงทุนอะไรบางอย่างนะคะ ซื้ออะไรบางอย่างเข้ามาในบริษัทของคุณนะคะ เพื่อนคุณมาติดต่อให้คุณไปซื้อเจ้านั้นเจ้านี้สิระวังนะคะ เพื่อนของคุณนั่นแหละตัวดีนะคะ อาจจะได้ค่าคอมมิชชั่นนะคะ หรือหักหัวคิวนะคะ บางทีเขาอาจจะไปฮั้วกับบริษัทที่เขาติดต่อมาให้คุณนะคะ ระวังความไม่จริงใจจากเพื่อนแวดวงในสังคมของคุณค่ะ มาต่อกันที่เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่ดีในเรื่องการเงินการหารายได้นะคะ มาตั้งแต่ปี 2567 แล้วค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อยู่ที่ระดับพื้นดวงพื้นวาสนาเดิมของคุณด้วยนะคะ เพราะบางคนนะคะ หากพื้นดวงเดิมไม่ดีนะคะ ดาวการเงินของคุณเดิมไม่ดีนะคะ ต่อให้ดาวการเงินจะมาโคจรให้ตำแหน่งที่ดีนะคะ ก็สามารถที่ทำให้การเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่ขาดสภาพคล่องได้อยู่นะคะ แม้ว่าดาวการเงินของคุณนะคะ จะมาโคจรอยู่ในเรือนที่ดีในรอบ 30 ปีเลยนะคะ นั่นก็คือดาวเสาร์นะคะ โคจรอยู่ในเรือนราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะคะ มาเป็นระยะเวลาเกือบ 5 ปีติดแล้วนะคะ ตั้งแต่ช่วงที่ดาวเสาร์นะคะ โคจรอยู่ในราศีมังกรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีในปี 2563-64 แล้วนะคะ และก็ยาวต่อเนื่องมาเลยนะคะ ในเรื่องการเงินที่มีโอกาสสามารถเป็นเศรษฐีร่ำรวยนะคะ หาเงินได้เป็นกอบเป็นกำนะคะ แต่เนื่องจากว่าดาวเสาร์เนี่ยเขามีการเดินถอยหลังนะคะ ระยะเวลานานนะคะทำให้ทั้งปี 2567 เนี่ยคุณก็ไม่ได้สามารถหาเงินได้ดีตลอดทั้งปีนะคะ โดยเฉพาะในครึ่งปีหลังนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายนจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีการเดินถอยหลังนะคะทำให้เรื่องการเงินฝืดเคืองนะคะ ไม่ได้อยู่ในสภาพคล่องสักเท่าไหร่นะคะ แม้ว่าดาวการเงินของคุณดาวเสาร์เนี่ยจะโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกุมก็ตาม แต่พอมาต้นปี 2568 นะคะ ดาวเสาร์กลับมาเดินหน้าดีเดินโคจรอย่างรวดเร็วนะคะ เดินเสริฐนั่นเองทำให้เรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีธนูนะคะ กลับมาโชคดีมีโอกาสดีๆในเรื่องการเงินนะคะ มีสภาพคล่องในเรื่องการเงินสูงนะคะ เงินไหลมาเทมานะคะ สามารถหาเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำนะคะ มีลู่ทางมีโอกาสดีๆ ที่จะทำรายได้ได้อย่างอลังการค่ะ ถือได้ว่าต้นปี 2568 นะคะ จะเป็นช่วงสุดท้ายเลยนะคะ ที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยจะมีโอกาสทิศทางการเงินที่ดีจับเงินก้อนนะคะ หลักแสนหลักล้านหลัก10ล้านได้เลยนะคะ จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินเป็นจังหวะสุดท้ายของปีแล้วค่ะ เพราะเนื่องจากว่าดาวเสาร์นะคะ ดาวการเงินของคุณนะคะ จะโคจรย้ายออกจากเรือนราศีกุมได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีไปอยู่ในเรือนราศีมีนนะคะ นั่นก็คือเรือนพันธุ และก็ไม่ได้มีตำแหน่งมาตรฐานทรงคุณมาตรฐานอะไรพิเศษเลยนะคะ โดยดาวเสาร์นะคะจะย้ายออกไปสู่ในเรือนราศีมีนนะคะ วันที่ 29 มีนาคม ปี 2568 ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใน 3 เดือนนี้นะคะเป็น 3 เดือนสุดท้ายของปี 2568 ของรอบ 30 ปีเนี่ยมี 1 ครั้งแล้วนะคะ เพราะดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรเนี่ย 30 ปีเนี่ยกว่าจะมาอยู่ในเรือนนี้ 1 รอบนะคะ จะเป็นช่วงเวลาสุดท้ายแล้วนะที่คุณจะมีความโชคดีในเรื่องการทำมาหากินหารายได้ อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะคะ มีเงินใช้อย่างเป็นถุงเป็นถังมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีในปีนี้ปีสุดท้ายค่ะ หากในปี 2567 นะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณเนี่ยมีการกู้เงินนะคะ ซื้อบ้านซื้อรถนะคะ คุณจะต้องบริหารจัดการการเงินให้ดีนะคะ เพราะว่าหลังจากกลางปี 2568 เป็นต้นไปนะคะ ดาวการเงินของคุณไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ดีอีกแล้วนะคะ ก็มีโอกาสนะคะที่การบริหารจัดการเงินของคุณ ถ้าหากไม่ได้ดีเพียงพอนะคะ มีโอกาสที่คุณจะใช้จ่ายไม่คล่องเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ทำให้การซื้อบ้านกู้เงินซื้อบ้าน หรือในเรื่องของการผ่อนบ้านผ่อนรถของคุณนะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่จะถูกยึดรถนะคะ ที่คุณได้กู้ซื้อมาในปี 2567 นะคะ หรือว่าบ้านส่งต่อไม่ไหวก็มีโอกาสที่จะหลุดลอยไปได้ค่ะ และอีกประการหนึ่งนะคะ การที่ดาวเสาร์นะคะ ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุในเรือนครอบครัวของคุณแบบนี้นะคะ หมายความว่ามีโอกาสที่คุณจะต้องแบกรับภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ ในครัวเรือนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเดิมหรือครอบครัวใหม่ก็ตามนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น2จังหวะแบบนี้นะคะ ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในเรือนครอบครัวนะคะ และดาวครอบครัวของคุณไปอยู่ในเรือนคู่ครองแบบนี้มีโอกาสนะคะ ที่คุณจะ มีคู่นะคะลงหลักปักฐานกับคู่แต่งงานกับคู่สร้างเรือนหอนะคะมีการกู้บ้านกู้รถชื่อร่วมกันนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะหรือบางคนนะคะไม่ได้มีครอบครัวใหม่นะคะก็จะเป็นการแบกภาระของพ่อแม่เครือญาตินะคะครอบครัวมาพึ่งพิงการเงินของคุณนะคะครอบครัวทำให้คุณเดือดร้อนในเรื่องการเงินนะคะทำให้คุณเนี่ยต้องหาเงินนะคะไปให้ทางบ้านให้ทางครอบครัวนะคะหาเงินไปโปะซื้อบ้านซื้อรถนะคะหรือแบกรับภาระค่าใช้จ่ายใหม่ๆที่เกิดขึ้นใหม่ๆในครอบครัวของคุณก็ได้ค่ะดังนั้นสรุปนะคะภาพรวมของชาวลัคนาราศีธนูนะคะคุณอยู่ในจุดที่หาเงินได้เยอะแล้วใน5ปีที่ผ่านมานะคะในช่วงเวลาที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีติดต่อต่อเนื่องกันมาระยะเวลา5ปีนั่นเองนะคะซึ่งถ้าหากคุณนะคะสร้างเนื้อสร้างตัวหาเงินได้เยอะมากแล้วนะคะและหลังจากนี้เมื่อดาวการเงินของคุณโคจรย้ายไปสู่ในเรือนอื่นที่ไม่ได้ตำแหน่งที่ดีเท่าเดิมแล้วนะคะคุณอาจจะไม่ได้มีปัญหาเดือดเนื้อร้อนใจมากในเรื่องการเงินเพราะว่าคุณมีเงินสำรองเยอะแล้วนะคะแต่หากคุณเป็นคนหนึ่งที่เป็นชาวลัคนาราศีธนูที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้หาเงินได้เยอะเลยในช่วง5ปีที่ผ่านมานะคะไม่ได้มีโอกาสดีๆในเรื่องการทำเงินเลยนะคะไม่ได้รวยขึ้นนะคะยังฝืดเคืองเหมือนเดิมในช่วง5ปีที่ผ่านมานะคะคุณต้องยิ่งระมัดระวังมากขึ้นนะคะในช่วงหลังจากนี้ไปนะคะเพราะว่าดาวการเงินของคุณเนี่ยไม่ได้อยู่ในจุดที่ดีเท่าเดิมแล้วนะคะคุณก็จะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นนะคะมีสติในการใช้จ่ายนะคะลดกิเลสลดการฟุ่มเฟือยนะคะแล้วก็อย่าใจอ่อนให้ใครยืมเงินนะคะต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายภายในบ้านให้ดีค่ะมาต่อกันที่เรื่องความรักของชาวลัคนาราศีธนูนะคะปีนี้ปี 2568 นะคะชาวลัคนาราศีธนูจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องความรักอย่างเห็นได้ชัดนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบรู้สึกมีอุปสรรคในเรื่องความรักเยอะเหลือเกินนะคะหรือไม่สมหวังนะคะเลิกลาหย่าร้างมานะคะหรือว่าความรักมันไม่ลงตัวไม่มีสถานะไม่ลงล็อกนะคะไม่เจอคนที่ใช่นะคะหรือมีปัญหาในชีวิตแต่งงานนะคะปีนี้จะมีโอกาสที่ดีแล้วค่ะเพราะว่าจะมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวที่ดีดาวมงคลนะคะดาวให้โอกาสที่ดีเนี่ยเขาโคจรเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิที่แปลว่าคู่ครองคนรักของคุณนั่นเองนะคะทำให้เรื่องความรักของคุณเนี่ยมีโอกาสที่ดีนะคะหากคุณเป็นคนโสดนะคะมีโอกาสที่คุณจะเสน่ห์แรงนะคะจะได้เจอคนที่ตรงอกตรงใจนะคะเป็นคนที่ขี่ม้าขาวมาช่วยคุณนะคะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวค่ะช่วยกันก่อร่างสร้างครอบครัวนะคะทำให้ครอบครัวมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีนี้นะคะมาจากเรือนพันธุด้วยของชาวลัคนาราศีธนูนะคะพันธุคือครอบครัวนะคะคือการสร้างเนื้อสร้างตัวความเป็นอยู่นะคะคนที่เข้ามาในชีวิตคุณในช่วงปี 2568 นะคะจะต้องเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะมีความมีวุฒิภาวะนะคะเป็นคนสุขุมรอบคอบใจเย็นนะคะและก็เป็นคนที่อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะอยากที่จะมีชีวิตครอบครัวกับคุณจริงๆหากคนที่เข้ามาหาคุณในช่วงปี 68 นะคะยังไม่เป็นโลเป็นพายหล่อแหละนะคะยังไม่ได้อยู่ในจุดที่เขาจะมีชีวิตที่ดีได้นะคะหรือว่ามีไอเดียความคิดที่จะช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวทำมาหากินนะคะคนนั้นไม่ใช่คนที่ใช่สำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะคะชาวลัคนาราศีธนูจะต้องเจอคนดีมีศีลธรรมนะคะคนที่ไว้เนื้อเชื่อใจได้คนที่มีความรับผิดชอบเป็นผู้ใหญ่ค่ะและปีนี้นะคะคุณจะมีคนที่เข้ามามากหน้าหลายตาให้คุณเลือกสรรเลยทีเดียวนะคะจะมีผึ้งแมลงนะคะมาดมดอมตอมคุณนะคะเพราะว่าคุณเป็นดอกไม้ที่หอมหวนที่สุดในปี 2568 ค่ะคุณจะมีเสน่ห์แรงฮอตสุดๆไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นชายหรือเป็นหญิงก็ตามค่ะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วนะคะคบหาดูใจกับแฟนมาระยะหนึ่งแล้วนะคะปี 2568 นะคะของชาวลัคนาราศีธนูก็มีโอกาสที่จะจูงมือแต่งงานนะคะจดทะเบียนสมรสสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะสร้างเรือนหอด้วยกันย้ายเข้ามาอยู่ด้วยกันนะคะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นอุดมสมบูรณ์ในปี 2568 ได้เลยค่ะและสำหรับคนที่มีชีวิตครอบครัวอยู่แล้วนะคะมีสามีภรรยาที่แต่งงานมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะปี 2568 นะคะจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะมีความหวือหวาในเรื่องความรักมากขึ้นจากการที่เฉยชาชินชาในเรื่องความรักนะคะจากการที่เบื่อหน้ากันอยู่ไปวันๆไม่ค่อยมี passion ในชีวิตคู่แล้วนะคะก็คือมีอยู่กันเพราะความรับผิดชอบนะคะอยู่กันเพราะหน้าที่นะคะอยู่กันเพราะความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะในปี 2568 นะคะมันจะมีความเหนียวแน่นกลมเกลียวมากขึ้นนะคะมีโอกาสที่ความสัมพันธ์จะกลับมาดีมากขึ้นนะคะมีความหวือหวาความโรแมนติกนะคะแล้วก็ไร้อุปสรรคปัญหาต่างๆเข้ามาทั้งปวงส่วนเรื่องสุขภาพของชาวลัคนาราศีธนูนะคะในปี 2568 นะคะจะอยู่ในจุดในเกณฑ์ที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยมีดาวพฤหัสเป็นดาวตนเองนะคะในช่วงกลางปี 2568 ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีธนูจะย้ายออกจากเรือนอรินะคะที่แปลว่าปัญหาอุปสรรคศัตรูนะคะแล้วก็แปลว่าโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยและย้ายเข้ามาสู่ในเรือนที่ดีขึ้นแล้วและได้ตำแหน่งที่ดีด้วยทรงคุณมาตรฐานเป็นตำแหน่งอุจจวิราชนะคะทำให้คุณมีสภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นนะคะหากคุณเป็นคนหนึ่งนะคะที่เจอปัญหาสุขภาพมีโรคภัยไข้เจ็บก่อกวนนะคะวุ่นวายมากในช่วงปี 2567 นะคะเพราะว่าเนื่องจากดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนอกจากจะโคจรอยู่ในเรือนอริแล้วยังไปโคจรร่วมกันกับดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวบาปประเคราะห์อีกด้วยนะคะดังนั้นชาวลัคนาราศีธนูมีโอกาสที่จะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนได้นะคะและพอกลางปี 2568 เป็นต้นไปนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นนะคะ ซ่อมร่างได้มากขึ้น มีโอกาสทิศทางการรักษาได้ดีมากยิ่งขึ้น หากคุณมีโรคประจำตัวนะคะ และยังรักษาอยู่ณปัจจุบันนะคะ ยังอยู่ในจังหวะที่ยังมีอุปสรรคเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน ขอให้คุณดีใจไว้เลยนะคะ ว่าช่วงกลางปี 2568 เป็นต้นไปนะคะ เรื่องสุขภาพของคุณจะกลับมาฟื้นฟูดีขึ้นนะคะ จะได้เจอหมอดีนะคะ ยาดีนะคะ แนวทางการรักษาที่ดีทำให้คุณหายเป็นปลิดทิ้งได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำพยากรณ์ดวงประจำปี 2568 ค่ะ อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ปริมด้วยนะคะ กด subscribe ช่องของปริมนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ แล้วก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะ สอบถามปริมได้เลยนะคะ อะไรที่ปริมอาจจะพูดไม่ครบรอบด้านหรือว่าสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะปริมจะมาตอบด้วยตนเองเลยนะคะ และก็อย่าลืมส่งหัวใจให้ปริมนะคะ เป็นกำลังใจให้ปริมทำคลิปนะคะ ไม่ค่อยขยันเลย <laughs> หัวเราะ ปริมรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์แอดมาได้เลยนะคะ ทางช่องบ้านเขียวนะคะ ก็คือแอดนะคะ ตัว A แอดนะคะ แล้วก็ PRIM ปริม underscore อวตารค่ะ เดี๋ยวปริมจะขึ้นให้ตรงนี้ไว้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ปริมดูคลิปจนจบด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ